จากศัตรูสู่ดวงใจ บทที่ 3เจียงเฉาเสวี่ยตัวเล็กมากจริงๆ เมื่อครู่ถูกเขารวบตัวเข้าไปแบบนั้น เท้าเปล่าเปลือยถึงกับลอยขึ้นจากพื้น ตอนนี้พอเขาปล่อยมือ สองเท้าเปล่าที่ขาวราวหิมะของนาง ก็เหยียบลงบนแผ่นหินปูพื้น ซึ่งปกคลุมไปด้วยกลีบดอกไม้ เตะเอาเศษดินและชิ้นส่วนดอกไม้ขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ทันใดนั้นลมก็พัดมา พาเอากลีบดอกไม้ที่ร่วงเกลื่อนพื้น ลอยขึ้นมาเต้นระบำรอบตัวเจียงเฉาเสีย หยางโหย่วมองเพลินไปชั่วขณะ ดึงสติกลับมาไม่ได้พักใหญ่ เจียงเฉาเสียกลับเพียงยกมือขาวละเอียดขึ้นมาปัดกลีบดอกไม้ บนใบหน้าและเรือนผมออก ในตาวาววับ ยังคงจ้องมองหยางโหย่วอย่างเย็นชา เจ้ารอข้าก่อนเถอะ ข้าต้องฆ่าเจ้าแน่ นางหรี่ตาคู่สวยลงเล็กน้อย พึมพำราวกับให้คำสัตย์ หยางโหย่วฟังแล้วไม่ได้มีโทสะ เพียงส่งยิ้มอ่อนให้
เมื่อครู่ข้าเห็นเจ้าไม่มีกำลังภายในเช่นแต่ก่อน ดูเหมือนวรยุทธ์ล้ำเลิศของเจ้าจะใช้ที่นี่ไม่ได้ ใช่หรือไม่
ถูกเขาจี้ใจดำ ดวงหน้างามของเจียงเฉาเสวี่ยบึ้งตึง ความเกลียดชังในแววตายิ่งเข้มข้น เห็นสีหน้าก้ำกลืนความพ่ายแพ้ของนาง หยางโหย่วก็หัวเราะอีกรอบ
พวกเราอยู่ที่นี่ ฐานะแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ซ้ำเจ้ายังสูญเสียวรยุทธ์ไปอีก ข้าจะลองดูสิว่าเจ้าจะอาศัยอะไรมาฆ่าข้า
เจียงเฉาเสวี่ยฉีกยิ้มหวาน อย่างไม่เห็นว่าเป็นจริง ชี้ปิ่นที่ปักอยู่บนไหล่องครักษ์ชุดฟ้าเขียวข้างๆ กล่าวเสียงอ่อนใส ต่อให้ข้าสูญเสียวรยุทธ์ไป แต่อาศัยแค่ปิ่นอันเดียว ข้าก็ฆ่าเจ้าได้ นอกจากหยางโหย่วแล้ว ไม่มีผู้ใดจับใจความได้ว่าพวกเขากำลังคุยอะไรกัน แต่เหยียนหงได้ยินเพียงว่าบุตรีจากอนุของตนถึงกับอวดโอ้ว่าจะฆ่ารุ่ยอ๋องซื่อจือ โทสะก็พุ่งพล่านขึ้นมาทันที
พาตัวคุณหนูรองกลับไป
เหยียนหงออกคำสั่งกับบ่าว เจียงเฉาเสวี่ยย่อมไม่ยอมทำตามแต่โดยดี เห็นเพียงประกายตานางวูบไหว จิตสังหารบังเกิดขึ้นในดวงตาอีกครั้ง หยางโหย่วเข้าใจความหมายที่อยากจะอาละวาดใหญ่โตในดวงตาของนางอย่างแจ่มแจ้ง จึงยื่นคำขอต่อเหยียนหงโดยไม่ต้องคิด
ใต้เท้ากัวกง ข้าเห็นว่าอาการบาดเจ็บของคุณหนูรองเหยียนค่อนข้างสาหัส วางใจไม่ลงเลยจริงๆ มิสู้ให้ข้าพาคุณหนูรองเหยียนกลับจวนรุ่ยอ๋องก่อน มีข้าดูแลด้วยตัวเอง อาการบาดเจ็บของคุณหนูรองเหยียนอาจหายดีเร็วขึ้น
เหยียนหงอึ้งไปครู่หนึ่งกว่าจะได้สติกลับมา แล้วก็พยักหน้าด้วยความดีใจอย่างออกนอกหน้าทันใด
ในเมื่อหลานชายยินดีจะพาเจ้าเอ๋อกลับไปที่จวนรุ่ยอ๋อง นั่นย่อมเป็นการดีที่สุด
เจียงเฉาเสวี่ยสวนอย่างดูแคลน ใครบอกว่าข้าจะยอมกลับจวนรุ่ยอ๋องไปกับเขา ข้าไม่ยอมหรอก พูดจบ เงาร่างเล็กก็สะบัดเรือนผมสีดำสนิท หมุนตัวหันหลัง คิดจะกลับไปยังห้องนอนที่อยู่ในตอนแรก ฉับพลัน ท่อนแขนแข็งแกร่งคู่หนึ่งก็โอบรอบเอวนางจากด้านหลัง ยกนางขึ้นอีกครั้ง เจียงเฉาเสวี่ยตกตะลึง อดเบี่ยงดวงหน้างดงามไปมองหยางโหย่วที่อุ้มนางตัวลอยไม่ได้ หยางโหย่วถามด้วยแววตาเคร่งขรึม
เหตุใดเมื่อครู่ในห้องของเจ้าถึงมีเสียงกรีดร้องเช่นนั้น คงไม่ใช่เจ้าทำร้ายผู้บริสุทธิ์อีกนะ
เจียงเฉาเสวี่ยเหยียดยิ้ม ข้าก็แค่ใช้ปิ่นปักผม ข่วนหน้าแม่นมไปสองคน เป็นพวกนางสองคนนั้นที่กรีดร้องโวยวาย เป็นอย่างที่คิด หยางโหย่วขมวดคิ้วเข้ม ด้วยสีหน้าไม่พอใจอย่างยิ่งยวด เจียงเฉาเสวี่ยยิ้มหยัน ทำไม ตอนนี้เจ้าไม่ใช่ศิษย์สำนักหยางฉางแล้ว ยังคิดจะห้ามข้าฆ่าคนอีกได้อย่างไร หยางโหย่วเม้มกีบปากสีสดแน่น ยกนางขึ้นพาดไหล่ กล่าวเสียงต่ำว่า
ไม่เกี่ยวว่าฐานะข้าจะเปลี่ยนไปอย่างไร ผู้อาวุโสและอาจารย์ในสำนักเคยเตือนข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อให้ข้าต้องตาย ก็ต้องหยุดยั้งเจ้า ไม่ให้เข็นฆ่าผู้บริสุทธิ์อีกให้ได้
หยางโหย่ว เจ้าวางข้าลง เจียงเฉาเสวี่ยถูกจับพาดไหล่แข็งๆของเขา เรือนผมสยายลงมาราวน้ำตก ภาพตรงหน้านางมืดลง ทั้งยังเวียนหัวเล็กน้อยด้วย นางหงุดหงิดในใจ ยิ่งเกลียดที่ร่างกายนี้อ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรง นางรีบยกกำปั้นอมชมพูขึ้น ทุบไปที่แผ่นหลังกว้างเหยียดตรงของเขา อย่างไม่คิดชีวิต หยางโหย่วเหยียดมุมปากเอ่ยยิ้มยิ้ม
เจ้าเรียกผิดแล้ว เจ้าควรเรียกข้าว่าซูโหยวเฉิงถึงจะถูก
เจ้าลูกเต่าสารเลว รีบวางข้าลงนะ คนทั้งสองทะเลาะกันมาตลอดทาง พูดแต่คำพูดที่คนรอบข้างฟังไม่รู้เรื่อง เหยียนหงกลัวว่าจะล่วงเกินรุ่ยอ๋องซื่อจือ จึงออกหน้าชราตำหนิอย่างอดรนทนไม่ได้
เหยียนอี่เจ้า ใครสอนเจ้าพูดคำต่ำๆพวกนี้ เจ้าอย่าได้บังอาจไร้มารยาทกับรุ่ยอ๋องซื่อจืออีก
มือใหญ่โอบคนตัวเล็กที่พาดอยู่บนบ่าแน่น หยางโหย่วหัวเราะขานตามมารยาทกับเหยียนหงอย่างไม่ช้าไม่เร็ว
ใต้เท้ากัวกงโปรดวางใจ มีข้าคอยดู คุณหนูรองเหยียน แค่มีอุปนิสัยเป็นเด็ก มิใช่เรื่องใหญ่โตอันใด
สิ้นเสียงหัวเราะ หยางโหยวก็อุ้มเจียงเฉาเสวี่ยออกไปจากสวนหลังจวนจงกัวกง มองเงาหลังของซูโหยวเฉิงที่จากไป เหยียนหงอดพิศวงไม่ได้ ใครๆต่างก็รู้ จวนรุ่ยอ๋องกับจวนจงกัวกง ขึ้นชื่อว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตในราชสำนัก บรรพบุรุษสองรุ่น สาบานว่าขอตายดีกว่ายอมที่จะข้องเกี่ยวกัน หากไม่เป็นเพราะเมื่อจวนจงกัวกงส่งมาถึงมือเขาแล้ว ชื่อเสียงตระกูลค่อยๆเสื่อมถอย ทั้งยังได้รับความสำคัญจากฝ่าบาทน้อยลงไปทุกที เขาจะยอมเสียหน้าบรรพบุรุษ เป็นฝ่ายเริ่มทำลายความมึนตึงที่มีร่วมร้อยปี ขอคืนดีกับจวนรุ่ยอ๋องอีกครั้งได้อย่างไรกัน ยิ่งกว่านั้น เพื่อยุติความเกลียดชังตลอดหลายปีที่ผ่านมาระหว่างสองตระกูล เขายังเสนอไปว่ายินดีจะให้บุตรีแต่งเข้าจวนรุ่ยอ๋อง ให้บุตรีสกุลเหยียนคลอดบุตรชายให้สกุลซู เมื่อเป็นเช่นนี้สองตระกูลก็จะมีความเกี่ยวพันทางสายเลือด สลายความบาดหมางร้อยปีไปได้ เพื่อรักษาสัญญา เหยียนหงได้แต่เอาบุตรีอนุเรือนหลังที่ไม่เป็นที่โปรดปรานที่สุดออกมา จะอย่างไรก็เกิดจากเขาเหมือนกัน จะแบ่งแยกเอกกับอนุไปใย ใครจะคาด เหยียนอวี่เจาที่แต่ก่อนมีนิสัยโอนอ่อนผ่อนตาม ขี้ขลาดอ่อนแอ พอได้รู้ว่าช่วงหลายวันมานี้ที่นางได้รับการประคบประหงมเอาใจต่างๆนานาจากคนสกุลเหยียน จุดประสงค์ก็เพื่อจะให้แต่งเข้าไปในจวนรุ่ยอ๋อง กลายเป็นหมากตัวหนึ่งสำหรับขจัดความไม่ลงรอยของสองตระกูล นางถึงกับฉวยโอกาสที่บ่าวรับใช้เผลอพุ่งชนเสาฆ่าตัวตาย โชคดีที่เด็กสาวอนุผู้นี้อุปนิสัยอ่อนแอจริงๆ ถึงจะชนเสาก็ไม่กล้าชนแรงเกินไป แค่ชนจนตัวเองสลบไป2 วัน 2 คืน แต่นึกไม่ถึงว่าหลังจากนางตื่นขึ้นมาจะคล้ายกับเป็นอีกคน ต่างจากท่าทางขี้ขลาดตาขาวเมื่อก่อนอย่างสุดขั้ว ผ่านไปพักใหญ่ ผู้ดูแลวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในเรือนหลัง รายงานอย่างตะกุกตะกักว่า
ใต้เท้า ซื่อจือพาคุณหนูรองขึ้นรถม้าไปแล้ว น่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นขอรับ
เหยียนหงกุมขมับที่ปวดแป๊บเป็นระยะ ส่ายหน้าอีกครั้งก่อนจะถอนหายใจ
ฮ่าปล่อยพวกเขาไปเถอะ อย่างไรเสีย งานแต่งนี้แต่เดิมทีก็กำหนดเอาไว้แล้ว เช่นนั้น คุณหนูรองจะตามซื่อจือกับจวนรุ่ยอ๋องจริงหรือขอรับ
ผู้ดูแลถามอย่างระมัดระวัง แววตาเหยียนหงเป็นประกาย คล้ายกำลังครุ่นคิด ทว่าบนใบหน้ากลับไม่ใคร่เบิกบาน เขาเอ่ยขึ้น
ในเมื่อซื่อจือยินดีดูแลอุ๋ยเจาก็ปล่อยเขาไปเถิด
แม้ในใจผู้ดูแลจะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ย่อมไม่กล้าถามมาก รีบประสานมือคำนับ ตามหลังเจ้านายไปจากเรือนหลังที่หลายวันมานี้แสนจะวุ่นวาย อีกด้านหนึ่งของประตูใหญ่จวนจงกัวกง กัวปินจ้องมองเจ้านายของตนอ้าปากตาค้าง เห็นซูโหยวเฉิงโยนคนตัวเล็กบนบ่าขึ้นไปบนหลังม้า คุณหนูรองเหยียนที่ดูเปราะบางจนไม่อาจต้านแรงลมได้ผู้นั้น เดิมทีคิดว่านางจะถูกการกระทำนี้ทำให้ตกใจจนร้องไห้ หรือไม่ก็ตกลงมาจากหลังม้า แต่เหนือความคาดหมาย คุณหนูรองเหยียนกลับรวบกระโปรงขึ้น เหยียบขึ้นไปนั่งบนหลังม้า ด้วยท่วงท่าองอาจกล้าหาญ ที่ยิ่งไปกว่านั้น นางไม่ได้สวมรองเท้า เท้าเปล่าเปลือยราวหิมะคู่นั้น สะดุดตาอย่างยิ่งยวด เห็นเพียงนางใช้สองมือจับสายบังเหียนแน่น เงยหน้าเชิดคางได้รูปอย่างกระหยิ่มใจ เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นคุณหนูตระกูลผู้ดีที่ไม่เคยย่างเท้าออกจากบ้าน แต่กลับมีทีท่านิ่งสง่าผ่าเผย สิ่งที่ทำให้กัวปินตกใจจนอ้าปากค้างที่สุดอยู่ต่อจากนั้น คุณหนูรองเหยียนถึงกับกระตุกสายบังเหียนเอง ขี่ม้าของรุ่ยอ๋องซื่อจือจากไปแล้ว เห็นเพียงดวงหน้าสวยประดับรอยยิ้มหวานหยด ในตาฉายแววซุกซนร้ายกาจ หันมาหัวเราะเยาะซื่อจือที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เสียงหัวเราะแฝงความน่าเอ็นดู ดังกังวานท่ามกลางสายลม ทักษะขี่ม้าของข้าดีเป็นเลิศ เจ้ามีปัญญาไล่ข้าทันหรือไม่ กัวปินใจหดวูบ รีบหันไปมองเจ้านายบ้านตน ซื่อจือบ้านเขาไร้ความอดทนเป็นที่สุด อุปนิสัยก็มุทะลุเป็นที่สุดด้วย ไม่กี่วันก่อนตอนไปล่าสัตว์ บังเอิญตกจากหลังม้า หลังตื่นมาก็คล้ายเปลี่ยนเป็นคนละคน นิสัยใจคอสงบมั่นคงขึ้นไม่น้อย ไม่เพียงเท่านั้น แม้ซื่อจือจะฝึกยุทธบ่มเพาะร่างกายเป็นประจำมาตั้งแต่เยาว์วัย แต่ถึงอย่างไรก็ยังเป็นหน่อเนื้อเชื้อพระวงศ์ ร่างกายบอบบางอย่างยิ่ง อย่างมากก็แค่ฝึกหมัดมวยตามตำราไม่กี่ชุด แต่กระนั้นหลังจากตกม้าครานี้ ซื่อจือกลับเริ่มฝึกกระบี่ ถึงขนาดสร้างกระบวนท่ากระบี่ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนขึ้นมาเองมากมาย
ซื่อจือ คุณหนูรองเหยียนผู้นั้น
เห็นเหยียนอวี่เจาควบม้าห่างไปไกล กัวปินรีบอ้าปากขอคำชี้แนะจากเจ้านาย มิคาด ซื่อจือเพียงยกมือกอดอกรออยู่ที่เดิมอย่างนิ่งสงบ ขณะที่กัวปินไม่เข้าใจในเจตนาของเจ้านาย ครู่ต่อมาเขาก็เห็นว่าเจียงเฉาเสวี่ยควบม้าย้อนกลับมา นางดึงสายบังเหียนอย่างชำนิชำนาญ พลางร้องชู่ยาวๆ หยุดม้าตัวสูงใหญ่ใต้ร่างลง ดวงหน้างดงามบนหลังม้าอึดอัดขัดใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังมีความกระอักกระอ่วนแปลกๆอยู่ด้วย ในตาฉ่ำวาวทั้งคู่จ้องมองมายังรุ่ยอ๋องซื่อจือ
จวนรุ่ยอ๋องไปอย่างไร
เจียงเฉาเสวี่ยถามขึ้นนิ่งๆ หยางโหย่วยกมุมปากตื้น คล้ายกำลังเย้ยหยันความบุ่มบ่ามของนาง ตอบยิ้มๆด้วยน้ำเสียงติดจะเกียจคร้านว่า
เจ้าสำนักเจียงยิ่งใหญ่และมากความสามารถเช่นนี้ ยังต้องถามข้าอีกหรือ
เจียงเฉาเสวี่ยสบถด้วยสองแก้มแดงปัง
เจ้าลูกเต่าสารเลว ยังไม่รีบนำทางอีก
หยางโหย่วยิ้มพูด
เจ้าต้องเข้าใจนะ ว่าณที่นี่เวลานี้ เราสองคนหาใช่ศัตรูคู่อาฆาตกันไม่ เป็นได้ก็แต่สหายที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ดวงหน้าเล็กของเจียงเฉาเสวี่ยยับยู่ ถึงขั้นเอ่ยอย่างดูถูกว่า
ทุย ใครเป็นสหายกับเจ้า ข้าบอกเจ้าไว้เลย ข้าเจียงเฉาเสวี่ยไม่มีวันเป็นพันธมิตรกับคนฝ่ายธรรมะ ยิ่งไม่คบหากับสุภาพบุรุษ ยึดถือความถูกต้องเยี่ยงเจ้า
กัวปินฟังด้วยความงุนงงสงสัย เต็มหัวใจอยู่ด้านข้าง เจียงเฉาเสวี่ยนางไม่ใช่คุณหนูรองเหยียนหรอกหรือ เหตุใดเมื่อครู่ซื่อจือถึงเรียกนางว่าเจ้าสำนักเจียงเล่า ไม่นำพาว่ากัวปินก็อยู่ด้วย หยางเหี่ยวพันสำแดงวิชาตัวเบา กระโดดขึ้นไปบนหลังม้า ร่างสูงใหญ่นั้นแนบชิดกับแผ่นหลังนาง เขาถือโอกาสใช้มือหนาข้างหนึ่งประคองเอวของนางไว้ จู่ๆเจียงเฉาเสวี่ยก็รู้สึกร้อนวูบไปทั้งตัวอย่างบอกไม่ถูก นางตวัดสายตาคู่สวย เหลือบมองหยางโหย่วที่ยิ้มแป้นอยู่ด้านหลังด้วยความเย็นชา ก่อนถามว่า
ทำไมเจ้าถึงคุ้นเคยกับที่นี่นัก ราวครึ่งเดือนก่อนข้าฟื้นขึ้นมาด้วยสถานะรุ่ยอ๋องซื่อจือ ส่วนเจ้าคงเพิ่งฟื้นกระมัง
ครึ่งเดือนก่อน เจียงเฉาเสวี่ยยากจะเก็บซ่อนความประหลาดใจ
ข้าก็สิ้นเปลืองความคิดจิตใจไปมาก กว่าจะค่อยๆทำความเข้าใจทุกอย่างได้
เจียงเฉาเสวี่ยเอ่ยด้วยแววตาว่างเปล่า พวกเราคงไม่ได้ถูกวิชามารของใครใช่หรือไม่
นี่ต้องถามเจ้าแล้ว เจ้าเป็นถึงนางมารร้ายอันดับหนึ่งของยุทธภพ ถ้าจะบอกว่าเจ้าเข้าใจวิชาย้ายวิญญาณมันก็ไม่แปลก
ได้ยินในประชดประชันในคำพูดของเขา เจียงเฉาเสียก็พูดด้วยรอยยิ้มไม่ถือสา ดาบหงบั่นของข้าออกจากฝัก ใต้ล่าไร้ผู้ต้านทาน ทั้งยังใช้สังหารสำนักธรรมะเลื่องชื่อโดยเฉพาะ แต่เสียดายที่ข้าไม่รู้จักวิชาย้ายวิญญาณอะไรนั่น แม้คนทั้งสองจะไม่ได้รู้จักกันลึกซึ้ง ทว่าหมู่นี้ก็ได้สัมผัสใกล้ชิดกันอยู่บ่อยครั้ง หยางโหยวดูออกว่าเจียงเฉาเสียนั้นมีอุปนิสัยเย่อหยิ่ง กล้าพูดกล้าทำ ทั้งกล้าทำก็กล้ารับ นิสัยเถนตรงเป็นที่สุด เชื่อมั่นในความคิดตนเอง ไม่เหมือนคนที่จะพูดโกหก ดังนั้นดูไปแล้วที่ทั้งสองคนถูกฝังอยู่ก้นแม่น้ำดูฮาวาในตอนนั้น แล้วอยู่ๆก็กลายมาเป็นอย่างในตอนนี้ ไม่น่าจะเป็นฝีมือของนาง ที่สุดแล้วนางก็เป็นแค่ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง ไหนเลยจะมีความสามารถยิ่งใหญ่ปานนั้นได้ ตกลง เจ้าจะไปหรือไม่ไป เจียงเฉาเสียเร่งเร้าอย่างไม่มีความอดทน หยางโหยวเรียกสติกลับมา ยกยิ้มแล้วยื่นแขนอีกข้าง ผ่านตัวนางไปดึงสายบังเหียน โยนคำว่าตามมาใส่กัวปิน ที่ยังอึ้งอยู่กับที่ ก่อนจะควบม้าใต้ร่างออกไปดื้อๆ กัวปินรีบตั้งสติ ไม่ทันได้วิเคราะห์บทสนทนาแปลกประหลาดของคนทั้งคู่ให้ละเอียด ก็รีบพลิกตัวขึ้นม้า ตามหลังเจ้านายกับจวนรุ่ยอ๋อง มองซื่อจือที่มีทักษะขี่ม้าสูงล้ำเบื้องหน้า ในใจกัวปินอดไม่ได้ที่จะเกิดความสงสัยขึ้นมาหลายส่วน เมื่อก่อนซื่อจือไม่ค่อยชอบขี่ม้า ส่วนใหญ่จะเดินทางโดยใช้รถม้า เพราะทักษะการขี่ม้าของซื่อจือไม่นับว่าดี ไม่เช่นนั้นตอนล่าสัตว์จะตกม้าได้อย่างไรกัน ที่แปลกคือโดยหลักแล้วหลังจากซื่อจือตกม้าก็ควรจะต่อต้านการขี่ม้า แต่เขาไม่เพียงไม่กลัว ทักษะขี่ม้ากลับดีขึ้นจนน่าประหลาดใจ หรือว่าการร่วงลงมาครั้งนี้ทำให้ความสามารถที่แท้จริงของซื่อจือร่วงออกมาด้วย ในห้องรับรองในสวนของเรือนปีกตะวันตก บ่าวรับใช้หญิงในชุดสีเขียวฟ้าหลายนางทยอยยกถาดไม้เคลือบเข้ามาด้านใน อาหารเลิศรสและสุราชั้นดีสารพัดชนิดบนถาดถูกวางลงบนโต๊ะไม้เนื้อแดงตัวยาวทีละอย่างทีละอย่าง ภายในห้องรับรองวางตั่งนอนเล่นไว้ตัวหนึ่ง บนตั่งปูขนจิ้งจอกหิมะไว้ ดูนุ่มสบายมากทีเดียว เจียงเฉาเสวี่ยสวมเสื้ออ่าวสีม่วงอ่อนปักลายนกและดอกไม้ เข้าชุดกับกระโปรงจีบสีรากบัว ปักลายดอกไม้เล็กๆ คลุมไหล่ด้วยเสื้อคลุมตัวยาวสีม่วงแดงขอบขนฟู บนเสื้อคลุมปักลายดอกบัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลของจวนรุ่ยอ๋อง นางเอนกายอยู่บนตั่งนอนเล่น ข้างมือวางสุราร้อนไว้หนึ่งกา จอกสุรากระเบื้องเคลือบหนึ่งจอก บ่าวรับใช้หญิงชุดฟ้าเขียวนางหนึ่ง นั่งคุกเข่าอยู่ด้านข้าง ในมือถือตะเกียบไม้เนื้อแดงลงลายสีทอง คอยกระวีกระวาดคีบกับข้าวให้ว่าที่ชายาซื่อจือ ครั้นชายารุ่ยอ๋องหลัวซื่อก้าวเข้ามาในเรือนปีกตะวันตก ก็เห็นบ่าวรับใช้หญิงนับไม่ถ้วน ถือถาดในมือ พากันเดินไปที่ห้องรับรองในสวน แม่นมอาวุโสที่ประคองชายารุ่ยอ๋อง เอ่ยด้วยสีหน้าประหลาดใจ จัดขบวนเสียยิ่งใหญ่เช่นนี้ หรือว่าจวนจงกัวกงส่งคนมาเยี่ยมคุณหนูรองเหยียน หลัวซื่อส่ายหน้า เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ ผู้ดูแลกับสาวใช้หอชมจันทร์ล้วนจับตาดูคุณหนูรองเหยียนอยู่ ถ้าคนฝั่งจวนจงกัวกงมา ข้าย่อมต้องรู้ แม่นมอาวุโสเดาต่อไป หรือสหายของซื่อจือมากำลังจัดงานเลี้ยงต้อนรับสหายเจ้าคะ หลัวซื่อไม่เอ่ยคำ ก้าวไปยังห้องรับรองในสวนด้วยตัวเอง เพิ่งเข้าใกล้ ก็ได้ยินเสียงสั่งการอย่างเกียจคร้านของเจียงเฉาเสวี่ยดังออกมา ข้าเบื่อยิ่งนัก ไปหาคณะดนตรีมาบรรเลงเพลง เพิ่มความสนุกให้ข้าหน่อย ได้ยินดังนั้น ชายารุ่ยอ๋องกับแม่นมอาวุโสข้างกาย อดมองหน้ากันตาปริบๆไม่ได้ เจียงเฉาเสวี่ยคว้าน่องเป็ดย่างขึ้นมาน่องนึง ไม่มีภาพลักษณ์ของหญิงสาวตระกูลผู้ดีสักกระผีก ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงความสง่างามอะไร อ้าปากกัดกล้วมกล้วมคำโต ฉากนี้ตกอยู่ในสายตาของหลัวซื่อ นางที่เกิดในตระกูลผู้ดี ทั้งยังถูกอบรมว่าสตรีพึงสุภาพสงวนท่าที ไหนเลยจะเคยเห็นแม่นางที่หยาบคายเช่นนี้ สีหน้านางพันขาวซีด แข็งค้างอยู่กับที่อย่างไม่อยากเชื่อ บ่าวรับใช้หญิงชุดฟ้าเขียว เห็นว่าเจ้านายของจวนรุ่ยอ๋องมาถึง ก็คุกเข่าลงบนพื้นไปตามๆกัน บ่าวได้พบเจอพระชายา ขอคารวะพระชายา เห็นบ่าวรับใช้หญิงในห้องรับรองทั้งหมด คุกเข่าลงกับพื้นด้วยความพร้อมเพรียง เจียงเฉาเสวี่ยถึงเพิ่งวางน่องเป็ดในมือลง หยิบผ้าเช็ดหน้าที่อยู่ข้างๆ มาเช็ดไม้เช็ดมือ แต่ยังไม่คิดจะลุกขึ้นมาคารวะ นางแค่มองไปยังหลัวซื่อ ด้วยใบหน้ายิ้มแป้น ใช้น้ำเสียงเกียจคร้านดุจเดิมพูดว่า เจ้าเอ๋อคารวะพระชายา พระชายามาร่วมสนุกกันสิเจ้าคะ ข้าสั่งคนไปตามคณะดนตรีมาแล้ว อีกเดี๋ยวจะมีดนตรีสนุกสนุกมาเพิ่มความหรรษาแล้ว ฟังแล้วหลัวซื่อแทบเป็นลมล้มพับลงกับพื้น แม้ตอนตกลงกำหนดงานแต่งก่อนหน้านี้ไม่นาน นางเคยพบว่าที่ลูกสะใภ้แล้ว แต่เหยียนอวี่เจาในเวลานั้น แสนจะขี้ขลาดขี้อาย ตั้งแต่ต้นจนจบ เอาแต่ก้มหน้างุดไม่พูดไม่จา ไฉนไม่เจอกันชั่วครู่เดียว เหยียนอวี่เจาถึงคล้ายกลายเป็นคนละคน ไม่อ่อนแอขี้กลัวอีก คำพูดการกระทำกลับเหมือนจอมยุทธหญิง โผงผางเถนตรง ไม่มีอ้อมค้อม ที่แปลกที่สุดคือ โดยเฉพาะตอนที่เห็นรอยยิ้มหวานหยดบนใบหน้าของเหยียนอวี่เจา มักทำให้รู้สึกว่าแววตาของนางเย็นชาไร้ปราณี ไม่มีนัยจะยิ้มเลยสักนิด ขัดกับรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า กลายเป็นทำให้คนรู้สึกถูกข่มขวัญ บ่าวรับใช้หญิงที่รับใช้เหวียนอี่เจาเคยมาฟ้องนางว่าคุณหนูรองที่มาจากจวนจงกัวกงผู้นี้กิริยาวาจาหยาบคายไร้มารยาท ปฏิบัติต่อบ่าวรับใช้เข้มงวดดุดันจนบรรดาบ่าวรับใช้ในจวนไม่กล้าปล่อยตัวหย่อนยานแม้แต่น้อย ข้อสำคัญที่สุดคือซื่อจือดีกับคุณหนูรองเหยียนอย่างยิ่งยวด ชนิดที่กล่าวได้ว่ายอมนางในทุกเรื่อง ทั้งยังยกสาวใช้และบ่าวรับใช้หญิงทั้งหมดที่ปรนนิบัติอยู่ในเรือนของตนให้ไปรับใช้คุณหนูรองเหยียนที่หอชมจันทร์ของเรือนปีกตะวันตกอีกด้วย หลังหลัวซื่อได้ยินดังนั้นก็นั่งไม่ติดอีกต่อไป ต้องมาเจอคุณหนูรองเหยียนผู้นี้ให้จงได้ ไม่เห็นยังพอว่า แต่พอเห็นแล้วกลับต้องตกใจยกใหญ่ คุณหนูรองเหยียนที่เกิดในตระกูลผู้ดี แม้เป็นลูกอนุ ก็ได้ยินมาว่าได้รับความโปรดปรานจากจงกัวกงพอตัว ด้วยอุปนิสัยขี้ขลาด ที่ผ่านมาประตูใหญ่จึงไม่เคยออก ประตูรองไม่เคยข้าม เติบโตอยู่ในห้องหอ หากไม่เป็นเช่นนี้ จวนรุ่ยอ๋องจะยอมรับงานแต่งนี้ได้อย่างไร ทว่าเรื่องการแต่งงานของบุตรชาย หลัวซื่อย่อมเป็นกังวลมาก และยังเผื่อลูกไม้ไว้ด้วย ถึงจวนรุ่ยอ๋องจะตกลงกับงานแต่งนี้ แต่กลับไม่เคยให้คำมั่นสัญญาจวนจงกัวกงกับปากว่าจะให้คุณหนูรองเหยียนเป็นบ้านหลักของซื่อจือ หลัวซื่อกำลังลอบคิดคำนวณว่ารอตอนไปรับฝ่ายหญิง จะให้คุณหนูรอง แต่งเข้าจวนรุ่ยอ๋องมาด้วยฐานะชายารอง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ